สวัสดีครับวันนี้ผมพบกับช่อง Anon Family เช่นเคยวันนี้เราจะมาสุ่มผลกันนะครับโอเค ผมได้ตีนหมีนะเพราะว่า เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วผมสุ่มได้ตีนหมีเพราะว่าผมทำสูตรนะครับเดี๋ยวมาตีช้างคุดกันเลยนะครับโอเค ตีเลยนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ผมตุยแล้วผมก็ได้ดาบเชงคูดโคตรดีใจเลยครับท่านผู้ชมเย่เย่กระโดดดึงดึงเพื่อเป็นสัญลักษณ์โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำสูตรสุ่มผลกันเลยนะครับ ผมได้ ดาบเชงคูด เห็นแล้วแบบประทับใจ ทำเคยตั้งนานแล้วไม่เคยได้ตีเจอคูดเลยไม่มีเวลา โอเคมาสุ่มผลกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันเลยต่อไปขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตีลิงกันก่อนนะครับ นี่สูตรเราต้องใช้ดาบอันนี้นะครับ เออดาบจากเกาะเลยเราจะตีลิงนะครับตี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 ลิงไปเลย ตีไปเรื่อยๆนะครับตีตีตีจนหมดกว่ามันจะตายนะฮะ เออแล้วเราก็โดน skill ลิง ผมไม่ไหวแล้ว อืมจังหวะนี้โดนลิง โดนเลือดเกยตุย ไม่ไหวแล้วเธอจะไม่มาปิดฉากที่โอเคเดี๋ยวเราทีมงานผมจะมาปิดฉากเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยนะครับไป บิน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 อ้าวอ้าวกระเด็นเฉยโอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดนะฮะ พุ่งแล้วพุ่งไม่ได้นะฮะ กระโดดขึ้นเลย ที่สุ่มผลกันเลยนะครับทีมงานผมก็มารอรับผลเกลืออีกเช่นเคยนะครับ ผลชอบ อ่ะทีมงานเราให้เธอ เรามีแล้วเอาไปเถอะเออผลกากากคืออย่างนี้ไม่มีใครอยากได้ อ้าวแต่มันก็เป็นผลที่ พูดไม่ออกโอเคขอให้ทีมงานดูเลยนะครับสำ สำหรับ ผลบักกี้ก็ ไม่ต้องได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บุยบุย